ดูกิจกรรมสุดฮิตของเขานะครับที่น้ำตกบัวตองแห่งนี้นะครับ ขณะนี้เรายืนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีนะครับ เขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านดูให้ดีนะครับ ที่นี่กลับกลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับ ดูครับรถนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนมากเป็นฝรั่งคนจีน มากันเต็มไปหมดเลยครับ ไม่รู้เพราะอะไรครับมาฮิตได้ เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะดูนะครับ เลาะดูนี่อันนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับนั่นห้องน้ำนะครับ นั่นก็ที่ทำการอุทยานนะตรงนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาแรงนะครับ ฮิตในตอนนี้ เดี๋ยวที่ร้านอาหารนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย แทบไม่มีที่นั่งเลยครับร้านสวัสดิการลกนักท่องเที่ยวคนไทยแทบไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยอ๋อมีที่ตั้งแคมป์ลูกเสือด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนี่เป็นโซนของแคมปิ้งนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับ นี่เป็นวันธรรมดานะครับ วันพฤหัสนะ แต่ละคนก็แต่งมาชุดว่ายน้ำเลยครับ มาเล่นน้ำตก
It's like a natural, what's it called? Like reserve.
เราก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ถ่ายนะครับนักท่องเที่ยวที่ใส่ชุดน้ำตกมาเล่นน้ำตกกัน นี่เป็นรองเท้าผู้ที่ลงไปเล่นน้ำข้างล่างนะครับ แล้วเราจะลองไปดูเขาทำกิจกรรมอะไรกันตรงนี้นะฮะ เขาน่าถอดรองเท้ากันเลยไต่หน้าผาขึ้นมาไปดูว่าทำไมมันจึงถึงฮิตขนาดนี้ครับ อ๋อเขามีการไต่หน้าผาขึ้นมานะครับ
มาเลยครับอาวุธด้วยนะครับ ไม้พอเอ่อไม้งามนะครับ เข้าแถวตอนลึกตรงนี้ก่อนนะครับ เนตรนารี
ชมธรรมชาติแล้วก็ไต่น้ำตก
เสื้อแขนยาวนะครับถอดนะครับเราจะทำพิธีนะครับดังนั้นเสื้อแขนยาวถอดไว้ก่อน มาเลยครับเร็วครับ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับ นี่เป็นวันธรรมดานะครับ วันพฤหัสนะ แต่ละคนก็แต่งมาชุดว่ายน้ำเลยครับ มาเล่นน้ำตก
It's like a natural, what's it called? Like reserve.
เราก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ถ่ายนะครับ นักท่องเที่ยวที่ใส่ชุดน้ำตกมาเล่นน้ำตกกัน นี่เป็นรองเท้าผู้ที่ลงไปเล่นน้ำข้างล่างนะครับ แล้วเราจะลองไปดูเขาทำกิจกรรมอะไรกันตรงนี้นะฮะ สามารถถอดรองเท้ากันเลย อ๋อ ไต่หน้าผาขึ้นมา ไปดูว่าทำไมมันจึงถึงฮิตขนาดนี้ครับ อ๋อเขามีการไต่หน้าผาขึ้นมานะครับ
มาเลยครับอาวุธด้วยนะครับ ไม้พอ เอ่อไม้งามนะครับ เข้าแถวตอนลึกตรงนี้ก่อนนะครับ เนตรนารี
ชมธรรมชาติแล้วก็ไต่น้ำตก
เสื้อแขนยาวนะครับออกนะครับออกจากหลังเวทีนะครับดังนั้นเสื้อแขนยาวออกไม่ออก มาเลยครับเร็วครับ
ตอนนี้เราจะ
ทั้งหมด จัดแถว
จะไปดูกิจกรรมสุดฮิตของเขาที่น้ำตก
แถวหนึ่ง
บัวตองแห่งนี้นะครับ ไป ต้องเดินลง ลุยลงไปครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว
นี่ ตามระเบียบ ครับ อยู่นะครับ เราจะทำพิธีนะครับ เมื่อกี้ ไปข้างนอกนะครับเดินเข้ามานะครับยังไม่ได้ทำพิธีนะครับดังนั้นก็จะทำพิธีนะครับแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมหลังต่อนะครับแล้วก็ ที่น่าจะประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็จะให้ไป ไปหา ผ้า ทบทวนท่านะครับ
ตรงนี้ก็มีครับ
ห้อง
มะละกอ ไปต่อ
โอ้ไก่ด้วยว่ะ
ว่าขาไปอ่อนยังไม่ถึงเลยนึกว่าถึงละ
ลงไปเห็นที่ชัดนี่
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ดีกว่า ห้ามเด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดปีลงไปเล่น และปีนป่ายเชือกนะครับ นี่ ส่วนด้านนี้ก็ยังมีลงไปอีก เราคงไม่ไปนะครับ ให้ดูคร่าวๆ
ลงมาเห็นไก่เลย
ไปทักแก้วนะ นี่ มันเป็นน้ำตกหินปูนครับ นั่น โอ้ อย่างนั้นเลย เดี๋ยวต้องระวังครับ อ๋อ เขามานั่งเล่นสัมผัสหิน
น้องเคยปีนสักเตือนนี่
มาหลายเตี่ยแล้วแต่ว่า
มาหมูกี่เตี่ยมันเคยปีนสักเตี่ย
มันเป็นจ้าจ้าไว้นะ มันเป็นในสักสากไว้นะลองเงียบหมดละ
มันมื่นเลย
ผมเคยขึ้นละ
มันมื่นเนาะ
มันมันมันแบบมืดเลย
อ๋อ
สักสัก เดี๋ยว วันหลังมันไม่สอบนะ อ๋อ มีที่ตั้งแคมป์ ลูกเสือด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน่อย นี่เป็นโซนของ แคมปิ้งนะครับ